สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านอาหารไทยในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นร้านของน้าผมเองนะครับ ว่าร้านอาหารไทยในสหรัฐอเมริกาเราจะต้องมีเงินทุนเท่าไหร่ แล้วช่วงแรกเราจะต้องเตรียมเงินไว้หมุนเท่าไหร่ กี่ปีถึงจะคืนทุนที่เราลงทุนไว้ และที่สำคัญนะครับ ร้านอาหารไทยเนี่ยยังเป็นที่นิยมของคนไทยและคนต่างชาติคนอเมริกาอยู่หรือเปล่า วันนี้เราไปฟังพร้อม ๆ กันครับ
สวัสดีครับ ผมนิวอนิรุทธรัตนพมรสุขครับ ผมเป็นเจ้าของร้าน Thai Street Market เป็นร้านอาหารไทยที่อยู่ในเซนต์พอลมินนิโซตาสหรัฐอเมริกานะครับ วันนี้มีโอกาสมาแนะนำตัวธุรกิจที่ผมทำอยู่นะครับ ทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่าร้านอาหารไทยเป็นธุรกิจที่กำลังเติบโต มีร้านอาหารจีน ร้านอาหารเกาหลี ร้านอาหารญี่ปุ่นหลายที่ถูกแทนที่ด้วยร้านอาหารไทยนะครับ ส่วนผมเองเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วผมเปิดร้านอาหารไทยเป็นร้านแรกในชีวิตของผม ผมใช้เงินลงทุนไป100,000นะครับที่จะเซ้งร้านจีนมา แล้วก็หลังจากนั้นผมมีเงินทุนอยู่ประมาณ 20,000นะครับเพื่อจะมาหมุนเวียนธุรกิจของเรานะครับ ช่วงปีแรกก็ลำบากนิดนึงในฐานะที่เป็นเจ้าของเราแทบจะไม่ได้เงินรายได้ที่เข้ามาไม่ถึงตัวเรานะฮะแต่ว่าเมื่อผ่านไป 1 ปีเข้าปีที่ 2 เริ่มดีขึ้น สิ้นปีปีที่2เราก็ได้คืนทั้งหมดก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะครับกว่าจะได้เงินทั้งเงินที่เราเซ้งร้านมา แล้วก็เงินที่เราลงทุนไปเพื่อจะสำรองในช่วงแรกเข้าปีที่ 3 ปุ๊บเราจะได้กำไรสิ้นปีที่3เนี่ยเราได้เงินเป็นก้อนนะครับก็คือทั้งหมดที่เหลือในบัญชีก็เราไม่ต้องหักที่เราลงทุนไป แต่ว่ามันเป็นเงินที่เราเหลือจากค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราก็ได้มาเป็นก้อนนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะบอกทุกคน จากประสบการณ์ของผมนะครับร้านอาหารไทยที่ผมทำมาช่วงโควิดใน 3 ปีที่ผ่านมา มันบอกผมมันสอนผมว่าร้านอาหารไทยกิจการหรือธุรกิจที่มีความปลอดภัยที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีควายวิดโควิดไก่วิดหมาวิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไรเข้ามานะครับ ทุกคนยังต้องทาน 3 มื้อนะครับ มันเป็นความจำเป็นของชีวิตประจำวันที่มนุษย์จะต้องมีก็คือการทานอาหาร 3 มื้อ เพื่อนๆ คนไหนนะครับที่สนใจธุรกิจร้านอาหารไทยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าสนใจถูกธุรกิจนะครับ ธุรกิจร้านอาหารไทยเนี่ยมีความเสี่ยงน้อยนะครับพี่น้องคนไทยนะครับที่เข้ามาในประเทศอเมริกาในช่วงแรก เราก็ต้องยอมทำงานหนักเพื่อเก็บเงินให้ได้เป็นก้อน แล้วก็เอามาลงทุนเป็นร้านอาหารไทย เพื่อจะให้ผลกำไรกับเราที่จะมีรายได้มากขึ้น แล้วก็มีความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
อยากให้น้านิวฝากอะไรทิ้งท้ายหน่อยครับ
ธุรกิจอาหารจะมีความเสี่ยงน้อยที่สุด แต่ให้ผลกำไรได้เยอะที่สุดนะครับ
และท้ายนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องเด็กป๋ายดอยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ